แปลงพืชอาหารสัตว์ หญ้าพันธุ์หยังก่อนหน้านี้ครับ
มารุโตครับ
มารุโต
มารุโตสอง
อืม เบิ่งไกลๆคือหญ้าลูซี่เนาะบ่แม่น
กินกินนี่สมรูซี่
ลูซี่มันจะเป็นเท้าเครือเนาะเป็นเครือเนาะ
ครับ
แต่นี่เพิ่นเป็นกอนะนี่
มันเป็นกอ
เออ
สองปีแล้วเลยตัด
สองปีบ่ ขยายพันธุ์โดยใส่เมล็ดกับใส่
ใส่เมล็ด
ท่อน ตอพันธุ์ก็ได้นี่
ต่อก็ได้ครับ
หน่อพันธุ์นี่ ใส่หน่อ ใส่ตอก็ได้ แต่ว่าถ้าใส่ตัวนี้ แบ่งๆออกเป็นก้านี่มันจะมันจะงาม
ครับ
บีบีออกเป็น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 ลำต้นเป็นลำต้นนี่
อืมบ่ค่อยได้เห็น
เออ
บ่สู่เราหว่านหว่านมันจั่งง่าย
แต่ถ้าหว่านก็ได้คือกันครับ แต่ถ้า ตัวนี้มันมักในที่ดอนหญ้าพันธุ์นี่
ครับ
ถ้าปลูกในที่ลุ่มมันจะ ตายฝนแฉะหลายแฉะแฉะแฉะหลายก็จะเฮ็ดให้ตาย เน่าโคนน่ะรากเน่าโคนเน่าตายครับ
ตัวนี้ผมปลูกได้สี่ปีแล้วฟังทาง
อายุสองปีติแปลงนี่
ตัวนี้ปีที่สอง ฤดูกาลสอง
โอ้เหลือกินเด้นี่
เหลือครับงัวอยู่อยู่พู้นแพงโกลาข้างหน้า
เออ เออ เดี๋ยวฝนตกมานี่แฮ่งเจ้ากัดบ่ทันขายพร้อมเด้อ้ายนี่
แม่นครับขาย
ได้ขายพร้อม เออ ขายก็ราคาดีอยู่เดะขายหญ้าได้ได้เงินญ้อนอยู่เดะ ครับ
แพงโกลากิโลละห้าบาท
แม่น นี่แหละเราเลี้ยงปศุสัตว์ เราจะต้องมีแปลงพืชอาหารสัตว์แบบนี้แหละครับ เพราะว่า หัวใจของการเลี้ยงปศุสัตว์นี่ งัวควายเรานี่กิน หญ้า พืชอาหารหยาบนี่เป็นอาหารหลักครับ
ครับ
ต้นทุนในการผลิต เลี้ยงปศุสัตว์งัว คือนี่แหละอาหารนี่สิ่งสำคัญที่สุดเลย การเลี้ยงปศุสัตว์หยังก็ช่างครับถ้า อาหารนี่เป็นปัจจัยหลัก และเป็นต้นทุนในการผลิตที่สูง ครับ เพราะว่าหยังเพิ่นกินซุมื้อ ฉะนั้นถ้าเราเลี้ยง ปศุสัตว์งัวแล้วนี่ งัวควายเรานี่แหละ บ้านเรา <coughs> จะต้องมีแปลงพืชอาหารสัตว์ครับ ถ้าไผจัดการแปลงพืชอาหารสัตว์ได้นี่ก่อนจะเลี้ยงวางแผนไว้นี่ เราจะบ่มีปัญหาเรื่องการเลี้ยง
แม่น
หนึ่งแหละคือการผลิตเรานี่ ต้นน้ำนี่ เราผลิตต้นน้ำนี่
งัวผมก็ใช้สปริงเกอร์หมุนเอา
แม่น คือหมายความว่าเราการผลิตปศุสัตว์ต้นน้ำนี่ เราจะต้องมีการจัดการหนึ่งแหละ แปลงพืชอาหารสัตว์ ถ้าไผวางแผนได้นี่คือ ถือว่าประสบผลสำเร็จไปขั้นหนึ่งแล้วครับ คือการวางแผน แปลงพืชอาหารสัตว์ ให้เพียงพอต่อความต้องการของสัตว์
ตัวนั้นปลูก ตัวนั้นปลูกหญ้าอั่น ฮาลาฟัต
ครับ แม่น
ฮาลาฟัตก็มี
เออ ปลูกหลายๆ
ครับ
ถ้าถ้าปลูกพืชอาหารสัตว์เราต้องเบิ่งความเหมาะสมของพื้นที่เรานำ
ครับ
หมายความว่าถ้าพื้นที่ ดอนเฮาก็ต้องปลูกพืชชนิดที่มันมีความเหมาะสมต่อสภาพพื้นที่ดอนเฮาถ้าในลุ่มเฮาก็ปลูกพืชที่มีความต้องการน้ำหลายๆครับเฮาก็เลือกซุมื้อนี้เฮาสามารถที่จะเลือกได้ครับนี่แหละคือสิ่งสำคัญการเลี้ยงปศุสัตว์นี่พืชอาหารสัตว์นี่สำคัญที่สุดครับว่าเพิ่นกินหยังสัตว์ก็พอรวมเพิ่นก็ต้องกินแต่หญ้าและอาหารหยาบครับเป็นหลักแต่อาหารเสริมซุมอาหารข้นนี่ก็มีเพิ่มเติมให้เพิ่นนำแหน่ก็ดีคือกันแต่ว่าหลักๆนี่จะต้องนี่แหละแปลงพืชอาหารสัตว์นี่ครับฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเฮาก็ถ้าจะเลี้ยงครับต้องมีการจัดการแปลงพืชอาหารสัตว์ที่ดีเด้อครับเด้อครับถือว่าเฮาสำเร็จไปขั้นหนึ่งแล้วถ้ากรณีที่เลี้ยงแล้วนี่คิดว่าแต่อยากเลี้ยงนี่บ่มีหม้องปลูกแปลงพืชอาหารสัตว์มันก็ถือว่าประสบผลผลสำเร็จยากครับการจะเลี้ยงต้นน้ำนี่ผลิตแล้วนี่เฮาก็มีพืชอาหารสัตว์ที่สมบูรณ์เนาะเพราะว่าความต้องการแต่ละมื้อนี่เพิ่นต้องการพืชอาหารสัตว์ต้องการอาหารนี่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อน้ำหนักตัวนี่ถ้าถ้างัวควายเฮาที่เลี้ยงบ่ได้รับอาหารหยาบ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อน้ำหนักตัวต่อมื้อจะเฮ็ดให้ร่างกายเพิ่นจ่อยซูบผอมแหละครับ <laughs> เพราะเพิ่นต้องได้กินให้เพียงพอต่อมื้อเพิ่นไป <laughs> เออ
อยู่นี่ ฟรี
อ่ะพี่น้องพ่อแม่เฮาเด้อที่จะเลี้ยงจะต้องการจัดการแปลงพืชอาหารสัตว์ให้ดีครับเพื่อความยั่งยืนของเกษตรกรเองโอ้ได้การได้การนะงามเขียวเดียวกันถืกน้ำฝนนี่สึกยูเรียแหน่จักหน่อยนี่บ้าโลดอันนี้ครับ <laughs> เพราะว่าว่าพืชพืชตระกูลหญ้านี่ครับพืชตระกูลหญ้านี่มันบ่คือพืชตระกูลถั่วถ้าพืชตระกูลหญ้านี่เฮาเป็นหยังจะต้องให้ยูเรียต้องให้ยูเรียแล้วก็ถืกยูเรียแล้วจะเขียวขึ้นเลยเป็นหยังแตกต่างกับพืชตระกูลถั่วพืชตระกูลหญ้านี่เพิ่นบ่สามารถที่จะตรึงไนโตรเจนได้ได้เองตรึงได้แต่ได้น้อยหมายความว่าตรึงไนโตรเจนในดินและในอากาศแต่ถ้าพืชตระกูลถั่วนี่มันสามารถที่จะตรึงไนโตรเจนในดินเองได้แล้วก็ตรึงไนโตรเจนในอากาศเองได้ครับฉะนั้นเราต้องเข้าใจหลักนำเด้อครับเด้อการใส่ปุ๋ยใส่อ่าอ่าธาตุอาหารเสริมให้พืชเฮาต้องเข้าใจนำครับบางเทื่อก็เฮาบ่เข้าใจเฮาก็ใส่เพื่อเปล่าประโยชน์ไปซื่อๆครับอ่าโอเคพี่น้องสุดยอดครับเป็นตัวอย่างให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเฮาให้เฮ็ดให้ทำครับความยั่งยืนของเฮามันจะเกิดขึ้นกับเฮาเอง